สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จร่วมงานสัมมนาเฉลิมพระเกียรติ สี่ ทศวรรษ สี่สิบ ปี ทูลกระหม่อมอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านครนายกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม
กิจกรรมสุดท้ายของการสัมมนาเฉลิมพระเกียรติ สี่ ทศวรรษทูลกระหม่อมอาจารย์